สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยนะครับวันนี้ผมมีเพชรอยู่ในตัว 16 เพชรนะครับวันนี้ผมจะสุ่มเพชรเว็บนี้เลย 24 Store นะครับก่อนอื่นผมจะเข้าสู่ระบบโดยการล็อกอินผ่านบัญชี Facebook ก่อนเลยนะครับพอเราล็อกอินเสร็จแล้วนะครับแล้วก็กดไปแจ้งโอน True Money Wallet เลยนะครับเพื่อทำการโอนเงินเข้าบัญชีของเรานะครับ
Okay.
เบอร์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอใช้สำหรับการโอนนะครับแล้วก็เอาเลขอ้างอิงที่ได้จากใบเสร็จมากรอกลงในเลขอ้างอิงเลยนะครับแล้วก็กดยืนยันการทำรายการได้เลยนะครับ เงินก็จะเข้าภายในบัญชีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้เลยก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับเครดิต50 บาทผมเติมไป50 บาทเองเนาะวันนี้ผมจะมาสุ่มของรางวัลภายในเว็บกันเนาะมี lucky spin แล้วก็โยกสล็อตโยกสล็อต2อันวันนี้ผมจะมาสุ่มโยกสล็อตอันที่3นะครับกดเข้าไปเลย โอเคนะครับตอนนี้ผมมีเครดิตอยู่50เครดิตนะครับผมจะสุ่มไปทั้งหมด5ครั้งเลยเดี๋ยวมาเริ่มครั้งที่1กันเลยครับ ไปครับ มาไหม ผมอยากได้เพชรอ่ะเอ้า แบบนี้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ยได้เฉยเลยกาลีน่า 1,500 เชล อ๋อช่องเดียวก็ได้ของเฮ้ยแบบนี้ก็มีโอกาสสูงเลยดิ ครั้งละ10เครดิตเองนะครับ ครั้งที่2โอ้ครั้งที่2ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วครั้งที่2เสียใจด้วยครั้งที่3จะได้ไหมครั้งที่3ยังไง เฮ้ย 1,500 เชลอีก มาครั้งที่4ครั้งที่4ผมสุ่มไป5ครั้งเลยละกันวันนี้ผมเติมมา50เครดิตโอ้ไม่ได้ละ ไหนลองครั้งที่5ดิอีกรอบนึงครั้งสุดท้ายครับ ครั้งสุดท้าย โอ้ไม่ได้ละ ผมพอแค่นี้เลยดีกว่าเพราะว่าเครดิตผมหมดละ กดต่อไม่ได้จะกดต่อเฉยเลย นี่เลยครับเลข น่าจะเป็นบัตรกาลีน่านะครับ ทำการเติมเลยละกัน ตรงนี้นะครับเอาไปกรอกในหน้าเว็บเติมเกมของ Free Fire นะครับ นี่เข้าไปแล้วเฮ้ยเข้าจริงนะเข้าจริงนะเว็บนี้เดี๋ยวเติมอีกรอบนึงครับ ปึ๊บ โหได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โหเพชรในตัวผมมี 7,412 เพชรเป็นไงโคตรคุ้มผมเติมไปแค่50เองโอเคครับสำหรับใครที่อยากสุ่มเพชรเว็บ 24 Store ก็กดลิงก์ด้านใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับสำหรับเว็บ 24 Store นะครับถูกกฎหมายอย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าจดทะเบียนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนครับอย่าลืมมาใช้บริการกันด้วยนะครับ สวัสดีครับวันนี้ผมซีโฟเมืองไทยอีกครั้งนะครับวันนี้ผมก็มาในชุดนี้เลยสายฟรีฉลองครบรอบ4ปีของ Free Fire นั่นเองในหน้ากิจกรรมที่สะสมจิ๊กซอว์ให้ครบทั้งหมดหน้ากระดานก็ครบ48ชิ้นก็สามารถรับชุดนี้เลยครับรับฟรีไปได้เลยครับชุดนี้เลยที่ผมได้มาใส่ในวันนี้จากกิจกรรมนี่สุ่มสล็อตตรงนี้ของรางวัลมีทั้งหมดดังนี้นะครับหลายๆคนก็น่าจะเก็บไปแล้วแหละของรางวัลเนี่ยกีตาร์แล้วก็จิ๊กซอว์ก็น่าจะมีกันแล้วเนาะนี่ครับวันนี้ผมมีอะไรจะให้ดู นะท่าทางใหม่เข้าแล้วครับนี่อย่างเฟี้ยวอ่ะโดดลงมานี่เป็นไงเป็นท่าทางใหม่ที่เข้ามาในตู้ Lucky Royale อีกเช่นเคยนะครับเป็นท่านี่แหละครับ Speed and Style ของแมคลาเรนอีกเช่นเคยแต่วันนี้ผมเอามาใส่ชุดนี้ที่ผมได้รับมาฟรีๆในหน้ากิจกรรมฉลองครบรอบ4 ปีผมมาใส่กับหมัดโคตรเฟี้ยวเป็นไงเข้ากันอยู่นะผมว่าแล้วผมก็ใส่ตัวละครใหม่มาด้วยเนาะตัวนี้เลยครับทีวาดูท่าเต้นดิ นี่ ไงหมุนมือด้วยอ่ะโคตรเอา วันนี้ผมจะไปสุ่มเลขห้องนั่นเองนะครับโดยท่าทางที่ผมจะไปก็มีประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับท่าเดิมสไตล์เดิมแต่วันนี้ผมจะไม่ได้ปลอมเสียงแต่อย่างใดก่อนที่จะไปรับชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องซีโฟร์เมืองไทยกันด้วยนะครับตอนนี้ก็ใกล้ 700,000 subscribe แล้วนะครับอย่าลืมเพื่อนๆกดติดตามให้ผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการนำคลิปโอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปพร้อมๆกันเลยครับ
เอ้าเฮ้ยไอ้นี่หาไม่ดูอ่ะ
เปิดตัวแบบ เฮ้ยเปิดตัวแบบหล่อเท่
เราไอ้เหี้ย
ฮะอะไรนะครับ
เฮ้ยเล่นเกมครับเล่น
แรงแกนเหรอ
เฮ้ยเล่นเกมว่าเล่นเกมว่าเจอเล่นเกมว่า
อยู่แล้วครับอยู่แล้วครับก็แรงแกนน่ะ
เล่นเกมครับเล่นเกมครับ
เฮ้ยแรงแกนอย่างเดียวมันไม่เท่นี่ดูนี่
Rather be the hunter than the prey. And you're standing on the edge, face up, 'cause you're
โอ้โห จับเลย
You gotta be so cold to make it in this world. Yeah, you're a natural.
โอ้โหพี่
เบาๆหน่อยน้องชาย
โอ้โห
เดี๋ยวโชว์ท่าก่อนละกันเท่ไหม
โอ้โหสุดยอดสุดยอดโคตรเลยพี่
สุดยอด ทำอะไรกันครับเนี่ยน้องชาย
จะเล่นแรงครับพี่
โอ้ยได้พี่เนี่ยชอบเล่นแรงพี่กดทุกวันเนี่ยยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยดันมาเป็นเกือบเดือนแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเชื่อไหมดันมาเกือบเดือนแล้วยังไม่ได้นอนเลย
เพิ่มเพื่อนผมหน่อยครับพี่
เงียบ อะไรนะครับ
เพิ่มเพื่อนหน่อยครับ
คนไหนอ่ะ
รองเท้าแตะครับรองเท้าแตะครับ
อ๋อโอเคครับอ๋อที่กางเกงสีส้มใช่ไหมครับ หัวสีเหลือง
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับ
หัวสีเหลืองใช่ไหมถือปืน M4
ไม่ใช่ใช้สกินนกสีแดงอะครับ
อ๋อสีเขียวนี่นะผม add ไปแล้ว
คือกระทะอะครับ
อ๋อ add ไปแล้วครับที่นกสีเขียวอ่ะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับผมใช้นกสี
อ๋อโอเค
ส้ม
อ๋อนี่ไงนี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว
ใช้หนวดขาวครับ
อันนี้เพื่อนกันปะเนี่ยสองคน
ใช่ครับเพื่อนครับ
เฮ้ยเพื่อนกันเป็นอะไรกันปะเนี่ย
อันนี้
เป็นอะไรกันปะเนี่ย
นั่งเกมติดท็อปอะไรครับพี่
อันนี้ติด top ระดับหมู่บ้านอะติด top ระดับหมู่บ้าน
อ๋อ
ใช่มันมีระดับหมู่บ้านแล้วก็ระดับอำเภอแล้วก็ระดับจังหวัดไม่ใช่เหรอแล้วก็ระดับประเทศ
อ๋อ
แรงแกนอะงงปะเนี่ยแล้วไม่ดันแกนกันเลยเนี่ยดันแบบระดับหมู่บ้านแล้วก็แล้วค่อยไประดับอบตก็ได้
อ๋อตอนนั้นผมก็แดงแล้วอ่ะแต่
อ๋อแบบงงๆ
มันดีแรงหมดอ่ะตอนนั้นสามจะขึ้นไดเอ็มพีแล้ว
อ๋อ โอเคสู้ๆสู้ๆเดี๋ยวไปก่อนนะครับน่ารักจังน้องน่ารักนะครับ
ครับพี่
เปิดตัวแบบหล่อเท่แค่นั้นแหละ เฮ้ย
หมาลายเป็น
เฮ้ย เฮ้ยทีมเต็มเฮ้ย เนี่ย
อุ้ยไอตัวนี้บักตุ้งว่ะ
เปิดตัวแบบหล่อเท่แค่นั้นแหละ
อุ้ย
นี่
อุ้ย อุ้ยบักตุ้ง
ก็อยู่แล้วอ่ะครับนอน
แต่ตังเล่นก็มา
เออได้อยู่
ไม่กูเล่นมดตัวบักตุ้งจริง
เฮ้ยเฮ้ยใครกดอะไรอ่ะ
ตัวรันเนี่ย
<laughs> เตือสั้นเนี่ยเตือสั้นนี่น้องเบ้า นี่ท่านี้เลยครับที่ผมได้มาจาก
ใครวะ
ตู้สุ่มแล้วผมก็เวลาเข้าห้องมามันจะเฟี้ยวอย่างนี้แหละครับ
เฮ้ยแรงแกนว่ะ
<coughs> เสียงพายุบ้านใครเอ่ย
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
ฝนเทลงมาเทลงมา <laughs> ใช่แล้วคนละเพลงกัน
เอาฝนตกอีหลีเลยนี่
เฮ้ยแมนสบอ
แบกแรกนะครับแบกแรกนะครับ
ได้หามาอีกคนนึงดิผมเล่นด้วยเลยเนี่ย
มา
ครับ ครับ
Music is the soul of the heart.
เดี๋ยวอยู่ในกลุ่ม และสิภาพแบกหรือสิภาพลบ
แรกแกนสิบอันนี้
ฉันกับนายเราคือทีม
เขาเจ้า
อ๋อบักนี่กับว่าเขา
มันไม่มีใครเขาแล้วกูทักบอกเขาจะออกจากกลุ่ม
เป็นที่หนึ่ง
แป๊บนึงครับแป๊บนึง
คุณต้องมีที่หนึ่ง
หาหมูก่อนครับ
ได้ครับ
เอาไพ่มาเล่นบักไก่ก้าวมึงเอาไพ่มาเล่น
ทาบักปาม
โอ้มันจะวันไปเห็นหยังมันไปซื้อเขามันสิแตกมั้งอ่ะ
<laughs> ดีเนาะผมเท่ไหม
หล่อเท่เลย
ผมเท่ไหมชวนเอาไหมชวนเอาไหม add พี่ผู้หญิงไปแล้วกันตีนี้แหละตีนี้แหละที่ผมจะไปด้วยมาผมพร้อมแล้วแล้วคุณล่ะพร้อมยัง เป็นไงเปิดตัวแบบหล่อเท่แล้วก็โดดลงมาแล้วก็เช
ฮะ
ผมเป็นสายฟรีผมเพิ่งได้ชุดนี้มาผมก็เลยลองเอามาลองหน่อยแล้วไหนเพื่อนมายังเนี่ย
ยังนะพูดนานเลย
อ๋อ
ไปหาวะ
บักอันนี้มาเล่นก็ได้เขาเจ้า
ได้หมดแต่ผมเล่นตาเดียวนะ
แป๊บนึงกูไปทัก ข้าเจ้าก่อน
ผมเล่นตาเดียวนะ
หายอยู่ละ
พอดีแหละผมเล่นตาเดียวพวกพี่ก็ขึ้นแดงกันพอดีที่คนนี้ก็อยู่ในสามมันก็น่าจะขึ้นแดงเลยเพราะว่าเล่นกับแรงแกน พี่รู้ไหมพี่รู้ยังเนี่ยว่าปรับใหม่มันขึ้นแรงแดงเลยถ้าเล่นกับแรงแกน
ใช่เหรอ
ไม่รู้
ใช่เพิ่งปรับมาเลยเนี่ยไม่งั้นแรงเขาไม่ขึ้นไวหรอกจริงเฮ้ยแต่งตัวเหมือนกันเลยเป็นแฟนกันปะเนี่ยสองคนนี้
มา
ใช่ใช่พี่เขาเป็นแฟนกัน
โอ้ย
คว้า
ผมเสียดายแย่เลย
กดเลยกดเลย
<laughs> มากดโลสเก็ตเลสโกแต่รอนานหน่อยนะ คิดว่าเราจะชนะไหม
ชนะต้องแรงแกนแบก
ใช่มันก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วพูดอีกก็ถูกอีก <laughs> ถูกใจเอาไปหนึ่งธง ผมจะอธิบายก่อนนะครับทำไมถึงผมไม่ได้เล่นกับน้องเขาก็คือทีมยังไม่ครบแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ
ก็เรียกว่าตีตึง
โคตรตึง
ถ้าผมแบกแรงไปน้องเขาเพิ่งอยู่แพลตตินัมเองเล่นไปก็
เขามั้ง
แต้มก็ไม่ค่อยได้เยอะเท่าไหร่อ่ะผมก็เลยเลือกเล่นแบบ rank diamond ขึ้นอ่ะบอกไม่ถูกเหมือนกันอ่ะต้องแบบมันถึงไม่ใช่ว่าแบบเขาเล่นไม่เก่งนะเว้ยแต่ผมอ่ะอยากเล่นกับคนที่เล่นแล้ว
โคตรเด่น
ขึ้นยากๆอ่ะผมอยากแบกเขาขึ้นไปอีกระดับหนึ่งไงโอเคประมาณเนี้ยที่ผมเลยเลือกเล่นกับ rank Diamond นะครับแต่จริงๆถ้าอยากให้ผมเล่นด้วยเดี๋ยวผมจะเล่นให้ดูบางทีก็แบบ rank Gold ก็แต้มอ่ะจริงๆ rank Gold ก็ถ้าเขาเล่นอยู่ rank Gold เขาก็ไม่ค่อยได้เจอตึงอะไรมากอยู่แล้ว ก็น่าจะเล่นขึ้นได้สบายๆชิวๆ rank Platinum ก็ผมก็ว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะต้อง rank Diamond เนี่ยมาเดี๋ยวเราไปรอดูในเกมกันเลยครับทุกคน
A few moments later.
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
ลงไหนอะ
ลงไหนก็ได้พี่ถ้าได้แกนแบก
ได้ครับได้ครับ
วงฝ่า
ใช่มันก็ต้องวงฟ้าอยู่แล้วสิครับรออะไร
ไม่
อันวงฟ้าน่ะมันบอทาง
แมนแมน
สายมือนะไป ถึงไหมวะไม่น่าถึงอ่ะเอ้าทำไมไม่ได้ยินเสียงลมเลย หูดับ ไอ้มีตีหนึ่งแล้วนะ ข้างหลังเราแต่น่าจะได้อุ้ยถึงแล้วเนี่ย
กับ
ทำไปเล่นไป
ไม่ถึงไม่ถึง
แล่นเอา
แมนแมนแมนแล่นเอาแล่นเอา
ถึงบ้านแอล
เออแล่นเอามันอยู่ของดี อีกทีนึง
ไป
ไอ้เหี้ย
ไปเลยจ้า
ไม่เกิน
ไปลุย
โอ้ยตายก่อนหมูเอา
อุ้ยเขาก็ลงเหมือนกันอ่ะ
ไม่อยู่ใส่ปะ
บลู
ว้าเอ้ย
เฮ้ย
ข่าวเทิงข่าวเทิงแดงคือไปบ่ได้ได้นี่
ตายเอดับ
โอ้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 เขามีปืนเขามีปืน
ไอ้เหี้ยเทิงครับ
เขามีปืนเขามี snipe เดี๋ยวนะผมหาปืนก่อน
นี่เด้เอดับให้เล่นเป็นบ่เล่นเด้อเล่นบ่เป็นเด้อ
ผมก็เล่นไม่เป็นเด้อ snipe อ่ะ นี่ไงปืน
ใครวันเล่นในคอม
<laughs> เขาได้ยินเสียงคีย์บอร์ดวะเดี๋ยวนะ ผมว่าน่า
บ่ตายดอก
จะต้องออกก่อนว่ะทุกคน
เออเอาขางมาตอนไหนวะ
จริงอ่ะ
โง่
อยู่ทำไมล่ะครับ
เบอร์สอง
เฮ้ยค้าง
ระวังเด้อ เบอร์สองสุดได้เบอร์สอง
อ๋อ
หัวกูมันเจ็บ แทงนี่นี้ก้อนหมูนะไปพุ่นละ
โอเค
โอ้กูโลกกูเหี้ย นี่ก้อนหมูไอ้เหี้ย
เยี่ยมเยี่ยม very good <laughs> very good
แม่งหนีก้อนหมู
ใครฟ้านำโดดวะไม่เอาอะไรเลย
กูได้ดาวอยู่
ใครฟ้า
หัวว่าฝ่าเจ้าของนี้ก้อนหมู
เฮ้ย นี่ก่อนหมูอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าตั้งหลักกลับมาตั้งหลักก่อนไงเราค่อยไปสู้อีก ตรงนั้นมีคนลงไหมน่ะโพจิโนเห็นคนลงไหมอ่ะ
มีพี่
มีแล้วเหรอ
มี
มีตีหนึ่งใช่ไหม
ใช่
จะไปที่อื่น
มีมองไป
ไปข้างล่างดีกว่าปลอดภัยกว่าเยอะ
ใช่ใช่
จะรอดไหมเนี่ย จะได้แต้มไหม
มึงส่งบลอด
เดี๋ยวผมกินข้าวรอ
โอเคครับโคตรจิว <laughs> โคตรจิว จะไปชุบแบบไปชุบได้ไหมเนี่ย
ได้ได้มันน่าจะไปวงฟ้า
ใช่ไหม
มันได้
ที่
ใช่ไหม
เบิดหัน
วงฟ้ามันมา
อ๋อ มันแบบนี้นี่เอง จะเสี่ยงดีไหมเนี่ย รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง โอ้ อย่าปล่อยให้ผมเล่นคนเดียวผมเหงา
มีก้อนมูเนาะ
<laughs> รออะไร
จุบว่ามีก้อนมู
ผมว่าได้นะชุบได้อยู่อะถ้าไม่โดนเจาะแบบ4ตัวอะไรเงี้ยทันอยู่นะ ผม อุ้ยมีตัวแต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเราชุบอยู่ เราเนียนอยู่มีโคโน่อยู่อะมีโคโน่กับมีไอวอล3ลูกเลย
เป็นยังกู
ว้าย
ไอ้ตัวตาย
อุ้ยสไน
เอ๊ะ
โอ้โหสไนเรียบร้อย
ตาย
ลบได้แกลบเท่าใดวะ
น่าจะเยอะอยู่พี่ น่าจะเยอะอยู่นะครับจริงๆก็
และแกลบหน่อยอยู่ดอก
เรา
<laughs> ลบน้อยไม่น้อยเลยครับ
ได้ดัง
<laughs> ผมบอกเลยไม่น้อยเลย ไม่น้อยเลยครับ โอ้ไม่คุ้มเลยอ่ะนึกว่าเขาบอกกันอยู่เป็นไงครับทุกคน EP นี้ ผลก็คือผม เป็นที่ผมโดดผิดด้วยแล้วก็อันนี้แหละ
หาเมื่อไหร่แล้ว
ไปแล้วนะตาเดียวก็บอกแล้วไงว่าตาเดียวผมเล่นด้วยตาเดียว
ลงไปหนีเลย
<laughs> ลบแล้วไม่ได้หนีก็คือบอกไว้แล้วไงจำได้ไหมที่เราคุยกันอ่ะผมบอกว่า ผมเล่นตาเดียวนะถ้าแบบแพ้ชนะก็ไม่เป็นไร
บ่ได้ยิน
<laughs> จะได้ลบเท่ากันไง <laughs> ไปก่อนละขามุย <laughs> โอเคผมว่าเขาอะอยู่แรงสูงๆไงแล้วเขาก็น่าจะลบเยอะอยู่เหมือนกันไงมาเดี๋ยวผมไม่ดู นี่เลยครับเดี๋ยวนี้ก็บวกตาละ26แล้วก็ลบไป50ก็ประมาณ2ตาป่ะประมาณนั้นแหละครับ โอเคครับสำหรับ EP นี้หวังว่าเพื่อนจะชอบกันนะครับสำหรับสุ่มทีมไปแบกแรงก็ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ช่อง C4 เมืองไทยกันด้วยนะครับภารกิจของวันนี้ก็ผมทำไม่สำเร็จแล้วก็ลบให้ดูไปที่เรียบร้อยแล้ว ผมพยายามเล่น safe safe สุดๆแล้วแต่ผม ห่วงชุบไปหน่อยอ่ะไว้เจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวผมสุ่มเลขทีมไปแบกแรงให้เพื่อนๆดูกันอีกเหมือนเดิมนะครับไว้เจอกันจุ๊บๆไปเด้อทุกคนครับ